อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันเอ็นลง
เอาโลดจับตัวครับห้าวิแล้ว ขาห้ามมาลงมองชัดเจนอยู่
โอ้ฉันพยายามฉันทำไม่ได้
ฝึกกำลังแขนหน่อย เฮ็ดไปอย่ามา acting อย่ามาเฮ็ด
อุ้ย
ไม่ได้สอน
เท่าไหร่แล้ว
เศร้าๆนายอย่าเอา สามสิบวิ
โอ้ย
บ่ได้คุ้มมึงบ่เดียวมานี่ เฮ็ดบ่ได้มึงถือแค่ละ หมดปี
ได้ยังรอดยัง
เฮ็ดได้ไงติ มันเฮ็ดบ่ได้
มันเห็นบ่ได้มัน
ข่อยพยายามอยู่แต่ว่ามันเฮ็ดบ่ได้
เจ็บก็ทนออก
ห้าสิบ
ฉันพยายามแต่มันทำไม่ได้
เฮ็ดอยู่นั่นนี่นะ
ไม่ใช่ว่าไม่พยายามโอ้ย
ไปค่ะ